รัฐช่วยเหลือผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาท มีหลักเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง ขอรับเงินที่ไหน ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน คลิปนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามสำหรับพี่ป้านาหลายๆคนที่สอบถามกันเข้ามาถึงการช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ คนละ สามพัน บาทนะคะ ว่ามีหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขยังไง ยื่นเอกสารที่ไหน หน่วยงานใดที่รับผิดชอบในโครงการนี้นั่นเองนะคะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เขาได้มีการลงรายละเอียดเอาไว้นะคะ ถึงหลักเกณฑ์นะคะสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรับครั้งละ สามพัน บาท ช่วยผู้สูงอายุที่ยากลำบากนะคะ ได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อคนต่อปีนั่นเองค่ะ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะคะ เขาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการกล่าวเอาไว้นะว่ากรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพมนะคะดำเนินการให้บริการสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนด้านที่พักอาศัย อาหารและเครื่องนุ่งห่ม ประสบปัญหาด้านครอบครัว ถูกทารุณกรรม ถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ถูกทอดทิ้ง ซึ่งวงเงินนะคะไม่เกินคนละ สามพัน บาทต่อครั้งนะคะ ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปีนั่นเองนะคะ ซึ่งช่องทางในการขอรับความช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุจำนวนครั้งละ สามพัน บาทนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุคนไหนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ หรือว่าปริมณฑลให้ขอรับความช่วยเหลือที่กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาชีวิตคนพิการและศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะ สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้นะคะ และสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ต่างจังหวัดอื่นๆนะคะ ขอรับความช่วยเหลือที่พมจ.ทุกจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดได้เลยนะคะ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สิบเอ็ด แห่งนะ แล้วก็หน่วยงานในสังกัดพม.ที่อยู่ในจังหวัดนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็การยื่นขอรับความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีความยากลำบากนะ รับครั้งละ สามพัน บาท ก็จะแบ่งได้เป็น สาม กรณีนะ ดังนี้เลย หนึ่ง กรณีผู้สูงอายุแจ้งเรื่องเองนะคะ จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ บัตรอื่นที่ทางราชการออกให้มาใช้ประกอบเป็นเอกสารอื่นได้นะคะ สอง ก็คือกรณีบุคคลหรือหน่วยงานอื่นพบเห็น ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ของผู้แจ้งแจ้งเรื่องมาใช้เป็นเอกสารประกอบการยื่นนั่นเองนะคะ สาม ในกรณีที่ไม่มีหลักฐานให้มีหนังสือรับรองที่ทางราชการออกให้ ว่ามีผู้สูงอายุที่มีถิ่นที่อยู่ในพื้นที่นั้นจริงนะคะ โดยพม.นั้นจะให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อน ในรูปของเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ หรือว่ามอบเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันนะคะ ในหนึ่งปีสามารถช่วยเหลือได้สามครั้งนั่นเองนะคะ ทั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปยื่นแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับเรื่องไว้ก่อนนะ ก่อนจะรวบรวมข้อมูลเนี่ยส่งไปที่พม.เพื่อที่จะลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ตรวจสอบเข้าว่า อ่า แล้วก็ตรวจสอบว่าเข้าหลักเกณฑ์นั้นจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านหลักเกณฑ์นะคะ เขาก็จะได้รับความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ โดยการโอนเงินผ่านระบบกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์นะคะ หรือว่าให้เป็นเช็คหรือว่าเงินสดนะคะ โดยมีใบเสร็จหรือว่าใบสำคัญรับเงินนะคะ ซึ่งต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ลงนามเป็นพยานให้ครบถ้วนพร้อมถ่ายภาพประกอบนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนพบเห็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิงหรือว่าในช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือว่าถูกทารุณกรรม ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ก็สามารถแจ้งเรื่องไปที่สายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้เลยนะคะ ก็จะรับเงินคนละ สามพัน บาทเนาะ ไม่เกินปีละสามครั้ง ครั้งละ สามพัน นะคะ ก็สรุปแล้วคือเป็นข่าวจริงนะคะ หาข้อมูลมาให้แล้วนะ แต่ว่าจะไม่ได้รับทุกคนนะ ได้รับเฉพาะคนที่เป็นผู้สูงอายุที่ อยู่ในหลักเกณฑ์ดังกล่าวที่บุ๋มอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะคะเนาะตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยสามารถแจ้งเรื่องไปได้เลยนะ ถ้าเขาไม่มีคนดูแลหรือว่าเขาไม่มีลูกหลานอยู่ในเขาเรียกอะไรอะฐานะแบบลำบากอะทุกคนเนาะสามารถแจ้งเรื่องกันเข้าไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งนะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ